จะไปท่าไหนลูกพี่ จะไปไหน ยังไงลูกพี่ ไปนู่น สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง ออนทัวร์กับคุณปู่เหมือนเดิม เดี๋ยวปั่นล้อก่อนเลย ปั่นข้างนี้ด้วยนะพี่ลูกพี่นะ ปั่นจะไม่ต้องขยับด้วยนะเดี๋ยวอัดง่ายๆ อย่าดูสิ ตัวไหนมาฝั่งนี้ไม่ได้ ดูไปก่อนลูกพี่จะทำอะไร เดี๋ยวยังพูดยังพากไม่ได้เดี๋ยวรอลูกพี่ไปก่อน ดูท่าทางลูกพี่จะทำอะไรดู ขาโนดนานมาแค่ขาโนด ฟังโซ่นะลูกพี่นะ เดินเร็วนะ คุณปู่นี่ไม่ใช่เดินช้าๆเดินเร็วอยู่ด้วย มาแล้ว มาไปไหม ฟ้าท้ายก็ล็อกไว้อยู่เมื่อกี้ ออกตัวฟ้าท้ายระเบิดด้วยคุณฟ้าโนดด้วยให้เจ้านี่ เสมอจงอางเลยลูกพี่เด้อ ไปถอยมาไปถอยมา เอาดินแห้งปิดตูดก่อน มันไม่อยู่ลูกพี่มันได้แค่นั้นแหละ ฟังผุนมันงะฟังผุนมันงะผมปิดไปอยู่ นี่แกว่าถ้าเป็นปิดไปอยู่แกว่า ลองมือทำลองมือเกาๆดูก่อนนะ โน่นฝั่งโน้นมันอ้าสบายนู่นน่ะ มันไม่เกาะ ที่จะเอาดินแห้งมาปิดท้ายก่อนนะ เอาพี่ ปุ๋ยเรามาทีนี้ เรียกปุ๋ยมาแล้ว เบาๆดูพี่เดี๋ยวปุ๋ยร่วง ปุ๋ยทั้งนั้นเลยนี่ ปุ๋ยอย่างดีเลย หนักนะดินแบบนี้นะ นี่ลูกพี่แกฟ้อนลำอยู่นี่หน้ารถ เอาลูกพี่เบาเดี๋ยวปุ๋ยเราร่วง อีกสักตักไหมลูกพี่ อีกสักตักหน่อยแกว่า ออกตัวเบาๆนะป๋านะ เดี๋ยวตูดมันระเบิด เดี๋ยวปุ๋ยหายหมด พอไหม ไปป๋าไป คราวนี้ไม่ระเบิด ตัวโบหน่อยป๋ารถแรง ป๋าโนดโคตรแรงเด้อ ฉายาของป๋าโนด ไป เอาไงลูกพี่ เอาไงลูกพี่เราจะย้ายบ่อกันหรือยัง เดี๋ยวทำทางให้เทรลเลอร์ลงมานะ ผมไม่กล้าขับลงมานะเพราะรถไม่ค่อยมีเบรก เดี๋ยวพี่แกไปนู่นแล้ว พี่แกจะรถเทรลเลอร์ลงมาจริงๆนะเดี๋ยวรอชมกันด้วยพี่น้องเด้อ แกจะย้ายบ่อแล้ว จะแต่งทางให้เทรลเลอร์ลงมาแล้วนะ ตัวแรงนะตัวแรงของแก เอามาลูกพี่ พอยัง มันเงียงแท้ ตัวมันลื่นตัวออกตัวไม่ได้วะ ลองมาลองนี้ก็ได้ นั่นครับ เดี๋ยวไปเริ่มมา เดี๋ยวเธอลงมาลุมมินี่นะ
ฮะ
เดี๋ยวเธอลงมาลุมมินี่นะ อ๋อ มาจัดไปสัน จัดไปลูกพี่จัดไป พี่แกจะเทเลอร์ลงมาด้วย เดี๋ยวรอก่อน มาเลยตัวแดงเราถอยวือๆมาแล้ว มาแล้วนู่นฟังได้ยินเสียงไหม แล้วกระหึ่มมานู่นมาเลยลูกพี่ กลับมาข้างล่างเลยนะคุณปู่นะมาขึ้นข้างบนเด้อ มันจะขึ้นไหวไหมเลยลูกพี่ เนี่ยพี่ก็ลงมาแล้วเด้อ มันได้ไหมลูกพี่ทำไมไปนู่นทำไมไม่ตรงเลยลูกพี่ ลงบ่อด้วยลูกพี่เบรกยิ่งไม่มีอยู่ขับยังไงเอาไง เบรกไม่มีนะ มาแล้วเด้อ นี่ ถ้าคุณย่าคุณแตนลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่ขวาหน่อยลูกพี่มันเบียดซ้ายไปลูกพี่ ไปมาตรงมา ขวาหน่อยลูกพี่ขวาหน่อย ขวาไปหน่อยลูกพี่ <coughs> ลงมารับข้างล่างเลยไม่ต้องขึ้นข้างบนเยอะไปขนอะไรมาเยอะแยะเลยลูกพี่นี่ดินเต็มเลยนี่ มาไป เอาข้างล่างด้วยบ่อชันๆด้วย มันจะยาวนะพี่ น้องนะเดี๋ยวตามต่อกันคลิปหน้าด้วยนี่มาแล้วลงมาข้างล่างเลย ลงไหมพี่ พอลูกพี่พอ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะกับการเอาขึ้นเลือกขึ้นเลือกกับขึ้นบ่อชันๆนะกับพี่แก แล้วคุณปูเนี่ยจัดให้ดับเครื่องด้วยบ่
เราไปเอาให้ลิขวดที่รถมาเติม power เนี่ย
จบเพียงนี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะกับออมสินออนทัวร์เดี๋ยวให้พี่แกเตรียมตัวก่อน น้ำมันยังน้ำมันเบิด
น้ำมัน power เดี๋ยวไป
เดี๋ยวตอกสู้ก่อนบ่ได้ยินเขาบ่ได้ยิน
ไปเอาให้ลิขวดน้อยๆอยู่รถมาเติมน้ำ power เนี่ย
เขาบ่ได้ยินเขาฆ่าตอกสู้อยู่ข้าอยู่มุดอยู่ใต้ท้องรถพุ่นอยู่บันได
นะ